Idea I Do
Hey my friend เวลาทาเล็บเนี่ยสีธรรมดามันก็ออกจะน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะวันนี้เจนนี่เลยมี IDEA IDO ที่ 1 มาช่วยทำให้เพื่อนๆมีเล็บสวยๆแบบประหยัดประหยัดกันค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เลยค่ะนั่นคือน้ำยาทาเล็บพลาสเตอร์ยาค่ะเอ๊ะพลาสเตอร์มาทำไมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขั้นตอนก็เริ่มจากการทาเล็บให้สวยก่อนนะคะเจนนี่เลือกสีที่ทำให้เจนนี่ดู ขับเสภามะเอิงเอ้ยไม่เกี่ยวสีไหนก็ขับได้ทาเล็บไปเลยค่ะสวยงาม finale เสร็จไปแล้วมือหนึ่งนะคะ เราก็ต้องรอให้เล็บของเราแห้งก่อนนะคะแต่เราใจร้อนเราไม่รอเราก็เลยต้องใช้ พัดลมค่ะระหว่างนี้เราสวยด้วยเราได้ออกกำลังด้วย เสร็จแล้วเราก็นำพลาสเตอร์ยานะคะส่วนที่เป็นรูๆนะคะตัดออกมาเพื่อแปะเล็บของเราค่ะ จากนั้นก็แกะออกมานะคะแล้วก็นำส่วนที่เป็นรูๆนะคะมาแปะไว้ที่เล็บของเราค่ะ แปะครบแล้วนะคะจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาทาเล็บอีกสีหนึ่งมาทาไปตามรูเลยค่ะนี่เปล่าจะให้ดูว่าลำสวยไหมอย่างนี้ และเมื่อน้ำยาทาเล็บแห้งแล้วนะคะเราก็มาลอกพลาสเตอร์ยาออกมา แค่นี้เราก็ได้ลายจุดเลี้ยว จุดสุดกิ๊บเก๋มาแล้วนะคะน่ารักใช่ไหมล่ะคะบอกรักทุกคนกันดีกว่า
Idea I Do
Hey my friend อยากจะบอกว่าเมื่อกี้เจนนี่เข้าไปหาอากูมาแล้วพอดีว่าอากูให้เทคนิคการเพ้นเล็บลอกออกโดยไม่ต้องใช้น้ำยาล้างเล็บด้วยแหละหุยเจนนี่ก็เลยอยากจะมาแชร์เป็น IDEA IDO ที่ 2 ถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยค่ะ love จริงอากูเกิลเนี่ย และอุปกรณ์ที่อากูบอกมา 1. กาวลาเท็กซ์ 2. พู่กัน 3. cotton bud และ 4. น้ำยาทาเล็บที่เราปลื้มขั้นตอนแรกนะคะง่ายๆเลยทากาวลงบนเล็บของเรานะคะ ทาลงไปนะไม่ต้องหนามากนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะแห้งยาก ต่อจากนี้ไปนะคะเราก็ใช้น้ำยาทาเล็บมาทาลงไปบนเล็บนั้นเลยขอใช้สีทองกับสีเงินนะคะเข้ากับตัวดี แค่นี้ก็เสร็จแล้วอ๋อสวยงามเงินเงินทองทองตัวทองทองตัวเงินเงินอย่างเงี้ย ดูนะลอกได้ง่ายจะตาย นี่ ว้าวคุณผู้ชมให้ได้ ให้เสียงเป็นไรอ่ะง่ายได้สบายแฮแต่ได้คือมันเฮ้ยดูดิ นี่ ลอกออกแล้วเห็นไหม